โทนี่รับดูโหงวเฮ้งไม่เป็น ดันประวิตรเป็นผบ.ทบ.เพราะคนเชียร์เยอะ สิบห้า มิถุนายน หกสี่ นายทักษิณชินวัตรหรือโทนี่วูดซัมได้ร่วมพูดคุยกับแคร์ ClubHouse แคร์ทอล์กในหัวข้อ โทนี่ขอถามจริงๆ เมื่อไหร่จะหายวุ่น ทำไมทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยาก พูดถึงการจัดการบริหารวัคซีนผ่าน ClubHouse และเพจ เฟซบุ๊ก แคร์คิดเคลื่อนไทย โดยมีนายธีรัตน์รัตนเสวีดำเนินรายการ และผู้เข้าร่วมพูดคุยสำคัญสำคัญอีกหลายคน ในช่วงตอนหนึ่ง หม่อมหลวงณัฐกรเทวกุล ได้สอบถามโทนี่ถึงเหตุผลในการตั้งพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นผบ.ทบ.ทำไมถึงไม่แต่งตั้งพลเอกพรชัยกรานเลิศ ซึ่งโทนี่ตอบว่า เข้าใจว่าตอนนั้นพลเอกพรชัยกรานเลิศยังไม่มาเป็นผู้ช่วยผบ.มาตอนสนธิเป็นผบ.ทบ.ที่ผมเอาป้อมขึ้น เขาเป็นผู้ช่วยผบ.ทบ.ตอนนั้นพลเอกชัยสิทธิ์ชินวัตรเป็นผบ.ไม่อยากครหานานว่าเอาญาติขึ้น เขาจบจปร.ผ่านการรบก็ให้เป็นผบ.สส.พลเอกประวิตรก็มาทำเนียบบ่อย เมื่อถามว่าคิดหรือไม่ว่าพลเอกประวิตรจะวางอนาคตไว้เช่นนี้ โทนี่กล่าวว่า อาจเป็นเพราะตนเองดูโหงวเฮ้งไม่เป็น หากฝึกดูโหงวเฮ้งหน่อย วันนั้นก็คงไม่ตั้ง ดูท่าทางก็เรียบร้อยดี คนนี้โดนพลเอกเปรมสั่งประจำ เหตุการณ์นัดแล้วไม่มาตามนัด ตอนนั้นเป็นผู้การกรมที่ปราจีน คนอื่นเขาไม่ออกสักคน แกนำมาคนเดียว เลยถูกจับได้ว่านำมา ก็ถูกพลเอกเปรมประจำ ก็ให้เขาจากประจำมาเป็นแม่ทัพภาคหนึ่ง เขากองเชียร์เยอะมาก มีวัฒนาเมืองสุขก็มาเชียร์ พลเอกเชษฐาฐานจาโรก็มาเชียร์ ผมไม่ค่อยรู้จักเขา ก็รู้ว่าเป็นพี่ชายของรุ่นพี่ผม คือพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณ รู้จักกันดีก็เลยตั้ง ส่วนการเลือกตั้งในอนาคตนั้น โทนี่มองว่าอยู่ที่ประชาชน ครั้งหน้าซื้อเสียงอย่างหนัก ช่วงนี้รายได้ดี ตอนนี้คิดจะซื้อสสฝ่ายค้านมา อยู่ไกลแต่ได้ข่าวการเมืองมันกลับมาเน่าเหมือนเดิม เหมือน ห้าถึงหก เสียง ขู่นายกได้ ตอนปี สี่สี่ ขู่ไม่ได้ เพราะรัฐธรรมนูญ สี่สิบ ให้พรรคการเมืองเข้มแข็ง ตอนนี้เบี้ยหัวแตกเต็มไปหมด การแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นหัวใจสำคัญ สว สองร้อยห้าสิบ เลือกนายกก็จะได้สามปอ ปหนึ่งไป ปหนึ่งก็มาจนตายกันไปข้าง ช่วงท้ายของการสนทนา ผู้ร่วมสนทนาใน ClubHouse ได้ถามโทนี่ว่า ได้มีการส่งคนของตัวเองไปอยู่ฝั่งตรงข้ามบ้างหรือไม่ และถูกฝั่งตรงข้ามส่งมาอยู่ด้วยบ้างหรือไม่ ซึ่งโทนี่ระบุว่าเป็นคนง่าย เพราะไม่คิดว่าจะเป็นนักการเมืองแบบช่ำชอง แค่อยากแก้ปัญหาให้ประเทศ การจะส่งคนไปคงไม่มี แต่ฝั่งผมที่ออกไปบ้าง เป็นนิสัยของแต่ละคน บางทีก็ไม่รู้ เราดูคนไม่ออก ทักษิณสะอื้น ไอเดียขยายโรงรับจำนำประยุทธ์ คนไม่มีเงินแล้ว สิบห้า มิถุนายน หกสี่ นายทักษิณชินวัตรหรือโทนี่วูซัม อดีตนายกรัฐมนตรี ร่วมพูดคุยกับแคร์ ClubHouse แคร์ทอล์ก ในหัวข้อ โทนี่ขอถามจริงๆ เมื่อไหร่จะหายวุ่น ทำไมทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยาก ได้พูดถึงการบริหารจัดการเรื่องวัคซีนผ่าน ClubHouse และ Facebook Fanpage แคร์คิดเคลื่อนไทย โดยมีนายธีรัตน์รัตนเสวีดำเนินรายการ โทนี่เผยถึงการแก้ปัญหาของรัฐ โดยเห็นด้วยกับการปรับโครงสร้างหนี้ แต่ถูกเพียงครึ่งเดียว ยังไม่ครบวงจร ทุกอย่างต้องสะท้อนความจริง ตอนนี้หากเสียดอกเบี้ยหนึ่งหรือครึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นภาระ ดูแค่โครงการคนละครึ่ง คนลงทะเบียนเหลือเยอะ อาจเพราะคนไทยเข้าไม่ถึงระบบ หรือคนไม่มีเงินออกไปใช้ ออกให้ครึ่งก็ไม่อยากใช้ เพราะหุงข้าวกินที่บ้าน เงินก็ไม่ถึง คนไทยไม่มีเงินกินมาก ต้องแก้ไขเศรษฐกิจโดยด่วน การเอาเงินไปแจก เอาไปปิดแผลเก่า ไม่ได้ช่วยอะไรเลย เพราะมันไม่มีโอกาสที่จะไปลงทุนอะไรเลย ภาวะเศรษฐกิจในประเทศไม่เอื้ออำนวย ท่องเที่ยวไม่มา ปิดหมด มีเงินเท่าไหร่ก็คือเจ๊ง วันนี้คนอยู่ได้ คือสายป่านยาว หรือธุรกิจตรงกับที่อยู่ได้ช่วงโควิด ค้าขายออนไลน์อะไรแบบนี้อยู่ได้ คนอยู่บ้านซื้อ คนมีกำลังซื้อ มีเงินออมยังซื้อได้อยู่ นอกจากนี้ยังกล่าววิพากษ์วิจารณ์ต่อแนวคิดขยายโรงรับจำนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม โดยอ้างว่าจะช่วยแก้ปัญหาด้านการเงินให้ผู้มีรายได้น้อย ว่าตรงนี้แหละ ผมสะอื้นเลย ที่อื่นเขาลดโรงรับจำนำจนจะไม่เหลือแล้ว ดอกเบี้ยก็แพง และมันเป็นที่จำนำของคนจน วันนี้ต้องหาทางออกให้คนจนมีรายได้ เรื่องการจ้างงานเอ่ย ช่องทางทำมาหากินต้องรีบทำก่อน ไม่ใช่ขยายโรงรับจำนำ ขยายถนนให้เขาทำมาหากินได้ดีกว่า ขยายช่องทางทำมาหากินดีกว่า ช่องทางหมดตัว สมัยก่อนตังหมด เอาครกหินไปจำนำก็มี ขนาดเอาครกหินไปจำนำก็หมดแล้ว ส่วนเรื่องภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ไม่รู้จับทรายใส่กล่องหรือเปล่าต้อง สิบสี่ วันต้องไปตรวจและรายงานตัวอีกอย่างยุโรปเริ่มเปิดแล้วประชาชนทนไม่ไหวรัฐบาลก็ทนไม่ไหวที่เก็บภาษีไม่ได้เกาหลีกำลังจะเปิดฉีดสองเข็มไม่ต้องกักตัวของเราที่ทนไหวเพราะหมดเงินก็กู้ สื่อเวียดนามงงทีมชาติไทยปลดซิโก้ทำไมหลังพาเวียดนามเข้าสู่ สิบสอง ทีมโซนเอเชีย สิบหก มิถุนายน หกสี่ เว็บไซต์ วี เอ็น Express ของประเทศเวียดนามนำเสนอข่าวพาดหัวว่าไทยคิดถึงสไตล์เกมรุกของเกียรติศักดิ์เสนาเมืองโดยในบทความมีความเห็นว่าทีมชาติไทยอุตส่าห์เปลี่ยนโค้ชใหม่แต่กลายเป็นว่าในยุคอากิระนิชิโนะมีผลงานที่ย่ำแย่กว่ายุคของเกียรติศักดิ์เสนาเมืองเสียอีกในเนื้อข่าวระบุว่าทีมชาติไทยในยุคของเกียรติศักดิ์เสนาเมืองเล่นที่เกมรุกเป็นหลักจนมีปัญหาในเกมรับแต่พอเปลี่ยนมาเป็นยุคนิชิโนะที่รับงานต่อมิโลวานราเยวัชก็ไม่ได้มีเกมรับที่ดีขึ้นโดยสิบเกมหลังสุดยิงได้สิบเอ็ดลูกและเสียไปสิบแปดประตูไม่ได้มีเกมรับที่ดีขึ้นอย่างที่ตั้งใจไว้ตอนแรกในขณะนี้เวียดนามเข้ารอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายในฟุตบอลโลกโซนเอเชียไปเรียบร้อยแล้วส่วนทีมชาติไทยจบด้วยตำแหน่งรองบ๊วยเป็นอันดับสี่ของกลุ่มโดยแปดเกมหลังสุดฟุตบอลโลกห้านัดอุ่นเครื่องสามนัดไทยไม่ชนะใครเลยแม้แต่เกมเดียวซึ่งหลังจากเว็บไซต์ วี เอ็น Express นำเสนอข่าวไปมีแฟนบอลชาวเวียดนามมาคอมเมนต์เป็นจำนวนมากแฟนบอลรายหนึ่งบอกว่าการหาโค้ชที่เหมาะสมกับทีมไม่ใช่เรื่องง่ายเวียดนามโชคดีที่เจอพักฮังซอและหวังว่าเราจะโชคดีแบบนั้นตลอดไป ขณะที่ชาวเน็ตอีกรายกล่าวว่าซิโก้ตอนเป็นโค้ชนำความสำเร็จมากมายมาให้ประเทศไทยโดยเฉพาะพาไทยผ่านเข้ารอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายในฟุตบอลโลกได้แต่สิ่งที่เขาได้รับกลับมาเป็นการตอบแทนคือการโดนสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยไล่ออกและถ้าให้ผมเดานะเกียรติศักดิ์จะไม่กลับไปเป็นโค้ชทีมชาติไทยอีกแล้วล่ะ สำหรับเกียรติศักดิ์เสนาเมืองเคยคุมทีมชาติไทยชุดใหญ่ระหว่างปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบเจ็ด โดยมีเกียรติประวัติคว้าแชมป์ เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup สองสมัยติดต่อกันและพาทีมชาติไทยเข้ารอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายในฟุตบอลโลกโซนเอเชียเป็นครั้งแรกนับจากยุคของปีเตอร์วิท อย่างไรก็ตามหลังจากเกียรติศักดิ์มีผลงานที่น่าผิดหวังในฟุตบอลโลกรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายแพ้ซาอุดิอาระเบีย สาม ประตูต่อศูนย์ ตามด้วยแพ้ญี่ปุ่น สี่ ประตูต่อศูนย์ ทำให้มีแรงกดดันจากนายกสมาคมพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงก่อนที่เกียรติศักดิ์จะชิงลาออกเองในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพัน สิบแปด ขณะที่ในปัจจุบันเกียรติศักดิ์ย้ายไปคุมสโมสรฮองอัญญาลายในประเทศเวียดนามและทำทีมขึ้นนำเป็นจ่าฝูงของลีกสูงสุดอยู่ในปัจจุบัน สุนารียอมรับติดเชื้อโควิด สิบเก้า แต่รักษาหายแล้ว สิบหก มิถุนายน หกสี่ หลังมีกระแสข่าวว่าสุนารีราชสีมานักร้องลูกทุ่งชื่อดังติดเชื้อโควิด สิบเก้า และกำลังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องดังกล่าวในรายการห้องข่าวบันเทิงโดยยอมรับว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า จริงเธอกล่าวว่าตอนนี้อยู่โรงพยาบาลก็ได้ยินข่าวลือที่ออกมาแล้วมีคนมาถามเยอะมากต้องบอกว่าพี่สุเป็นคนที่ดูแลตัวเองสุดๆเป็นคนตื่นตระหนกมากพี่สุครอบครัวและคนงานในบ้าน สิบสี่ถึงสิบห้า คนตั้งแต่รอบสามมาเราตรวจโควิด สิบเก้า กันทุกอาทิตย์ซึ่งก็ปลอดภัยมาตลอดจนมาเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายนที่ผ่านมาลูกผัวคนงานปลอดภัยหมดแต่ผลออกตอนบ่ายวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนของพี่มีเชื้อก็ตกใจมากเลยเพราะเราเป็นคนดูแลตัวเองที่สุดแต่ทำไมเราถึงติดเชื้อได้แต่พอพบเชื้อแล้วเราก็ต้องรักษาพยายามนึกย้อนไปว่าเจอใครมาบ้างก็รีบโทรหาหมดตอนนั้นมันวุ่นวายมากต้องประสานงานหลายอย่างพอถึงโรงพยาบาลคุณหมอก็จับเอ็กซเรย์ปอดเจาะเลือดไปตรวจไข้ไม่มีอาการปกติดีทุกอย่างมันแปลกมากก็นอน วันที่ สิบสอง มิถุนายนรุ่งขึ้นก็ยังปกติดีทุกอย่างกินได้นอนหลับสบายก็เลยคุยกับคุณหมอเพื่อขอตรวจซ้ำในวันที่ สิบสาม มิถุนายนตอนเย็นผลออกมาว่าไม่พบเชื้อแล้วก็กระโดดเลยโล่งอกดีใจมากเลยถามคุณหมอเพราะรู้สึกงงและสงสัยอยู่เหมือนกันว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้วันที่ เก้า มิถุนายนตรวจวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนมาบอกว่าติดเชื้อมาอยู่โรงพยาบาลสองวันวันที่ สิบสาม มิถุนายนตรวจไม่พบเชื้อแล้วคุณหมอก็บอกว่าอาจจะรับเชื้ออ่อนๆมาแค่เล็กน้อยที่พอจะวัดได้เสร็จแล้วแอนติบอดีในร่างกายของพี่มันทำงานภูมิเราดีร่างกายแข็งแรงในช่วงวันที่ เก้าถึงสิบสาม มิถุนายนมันก็หายหมอบอกกรณีแบบนี้มีบางคนอาจจะใช้เวลาน้อยกว่าพี่สุด้วยซ้ำแล้วมันก็หายมันอยู่ที่ร่างกายของเราพอได้ยินอย่างนี้พี่ถึงไม่น่าถึงไม่รู้สึกว่าตัวเองป่วยเลยมันปกติมากๆพี่สุตอนนี้โล่งอกละคนในครอบครัวพนักงานทุกคนปลอดภัยแต่เราก็ยังตรวจทุกอาทิตย์กันต่อไป ขอบคุณทุกคนที่ห่วงใย ตอนแรกที่รู้ว่าตัวเองติด มันก็เหมือนงงๆทำอะไรไม่ถูก มันก็สับสน แต่ตอนนี้พี่สุไม่มีเชื้อแล้ว สุอยากบอกกับทุกคนว่า เท่าที่คุยกับคุณหมอ ถ้าร่างกายเราแข็งแรง ภูมิคุ้มกันเราดี เราป้องกันเชื้อโรคได้ ฉะนั้นดูแลตัวเองให้ดีๆ สร้างภูมิให้ตัวเอง พักผ่อนให้เพียงพอ ไม่ต้องห่วงนะพี่สุจะกักตัวให้ครบ สิบสี่ วัน จะรีบกลับไปทำงาน กมธ.กฎหมายมีมติไม่รับพิจารณาคำร้องทนายตั้มลุงพล สิบหก มิถุนายน หกสี่ นายศิระเจนจาคะ สสกทมพรรคพลังประชารัฐ ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการ การกฎหมาย การยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน สภาผู้แทนราษฎร ให้สัมภาษณ์ถึงผลการประชุมคณะกรรมาธิการ จากกรณีวันที่ แปด มิถุนายน หกสี่ นายสิทธาเบี้ยบังเกิด หรือทนายตั้ม ทนายความและเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน นำนายชัยพลวิภา หรือลุงพล ผู้ต้องหาในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ เด็กหญิงวัยสามขวบ หลานสาวของตนเอง ที่หายตัวจากบ้าน ในหมู่บ้านกกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร เข้ายื่นหนังสือร้องเรียน ขอให้กรรมาธิการตรวจสอบ กรณีเจ้าหน้าที่ตำรวจ ยื่นคำร้องต่อศาลจังหวัดมุกดาหารเป็นเท็จ เพื่อออกหมายจับลุงพล และเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เพื่อกลั่นแกล้ง และก่อให้ได้รับความอับอาย วันนี้ที่ประชุมมีมติแยกออกเป็นสองประเด็น คือ หนึ่ง กรณีเจ้าหน้าที่ตำรวจยื่นคำร้องต่อศาลจังหวัดมุกดาหารเป็นเท็จ เพื่อออกหมายจับ โดยมติเสียงข้างมากเห็นว่า กรณีนี้ศาลมุกดาหารได้ยกคำร้องไปแล้ว และเรื่องดังกล่าวได้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมในชั้นศาลแล้ว ทางกรรมาธิการกฎหมายจึงไม่อาจก้าวล่วงอำนาจของศาลยุติธรรมได้ ส่วนประเด็นเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ซึ่งอาจมีการประพฤติมิชอบหรือไม่อย่างไรนั้น เห็นว่าประเด็นดังกล่าวอยู่ในหน้าที่และอำนาจของคณะกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบ โดยมติที่ประชุมเสียงข้างมาก เห็นควรส่งเรื่องนี้ไปให้คณะกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบ พิจารณาศึกษาต่อไป ทั้งนี้คณะกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบ มีพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท อดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เป็นประธานคณะกรรมาธิการ อย่างไรก็ดีหลังจากมติคณะกรรมาธิการกฎหมายไม่รับพิจารณาออกมา ยังไม่มีความเคลื่อนไหวจากฝั่งทนายตั้มและลุงพลแต่อย่างใด แม่ค้าน้ำส้มโดนล่อซื้อโฆษกกรมสรรพสามิตชี้แจงแล้ว สิบห้า มิถุนายน หกสี่ จากกรณีผู้ใช้บัญชี เฟซบุ๊ก รายหนึ่งได้โพสต์รูปภาพบทสนทนากับผู้มาสั่งซื้อน้ำส้มตกลงการสั่งของนัดรับกันเรียบร้อยและภาพของบุคคลกลุ่มหนึ่งสวมชุดเจ้าหน้าที่ขอดูเอกสารภายในร้านค้าของเธอโดยระบุข้อความว่าเมื่อวานมีออเดอร์น้ำส้มห้าร้อยขวดเราดีใจแทบตายมารับที่ร้านจ่ายเงินสดเป็นใครก็ดีใจเศรษฐกิจแบบนี้เร่งกันแทบตายจ้างคนทั้งทำเช้าทำเย็นพอใกล้ถึงเวลานัดมีลูกค้าเข้ามาทานสเต็กที่ร้านสักพักก็ขอเข้าไปข้างในดูว่าเรามีอะไรขายบ้างน้ำอะไรเข้าไปห้องทำน้ำตามหาน้ำส้มห้าร้อยขวดสักพักถามหาใบอนุญาตขายน้ำเราก็งงเราไม่ได้เป็นโรงงานต้องใช้หรอแต่เราก็ไม่ได้อะไรเลยให้น้องที่ร้านถามว่าขออนุญาตทำยังไงเราก็นับน้ำในร้านว่ามีเท่าไหร่จะต้องมีค่าปรับค่าใช้จ่ายสุดท้ายมาห้าคนจบที่ หนึ่งหมื่นสองพัน เราก็ยังรอลูกค้าที่สั่งมารับอยู่สุดท้ายและท้ายสุดบล็อกเพจไปเรียบร้อยเขาคือพวกเดียวกันไปดูเฟซมีรูปหมู่ครบทั้งคนสั่งคนมาเข้าใจความรู้สึกเหมือนในข่าว เมื่อโพสต์นี้ถูกแชร์ออกไปกลายเป็นประเด็นที่สังคมวิพากษ์วิจารณ์กว้างขวางต่อมาเจ้าของโพสต์แชร์ความคืบหน้าต่อว่าสืบเนื่องจากเหตุการณ์เมื่อวานนี้นะคะโทรไปถามที่กรมสรรพสามิตมาแล้วไม่ต้องมีใบอนุญาตได้ค่ะเนื่องจากเราไม่ได้ตั้งเป็นโรงงานขนาดใหญ่ขายของเล็กๆปกติขอบคุณทุกออเดอร์ที่ให้ความช่วยเหลือขอบคุณสื่อทุกสื่อที่ติดต่อนะคะแต่เราไม่สะดวกจริงๆที่โพสต์ลงไปเพื่อเป็นอุทาหรณ์เตือนตัวเองและแม่ค้าด้วยกันไม่ได้มีเจตนาอื่นใดๆทั้งสิ้นใครทำอะไรไว้ขอให้ได้รับผลกรรมนั้นนะคะ ต่อมานายณัฐกรอุเทนสุดโฆษกกรมสรรพสามิตออกมาระบุว่าจากการตรวจสอบพบว่าเป็นเจ้าหน้าที่สำนักงานสรรพากรพื้นที่กรุงเทพมหานครห้าจริงโดยทั้งหกคนเข้าไปตรวจสอบสถานประกอบการดังกล่าวซึ่งเป็นหนึ่งในห้ารายที่ได้รับแจ้งมาว่ามีการผลิตเครื่องดื่มเพื่อจำหน่ายจำนวนมากคล้ายโรงงานอุตสาหกรรมขนาดย่อมและไม่มีอออย.ทางเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบและแนะนำข้อกฎหมายว่าจะต้องเข้าสู่ระบบภาษีของกรมสรรพสามิตยืนยันไม่ได้เรียกเก็บเงิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทแต่เป็นการอธิบายว่าตามกฎหมายต้องปรับ สิบ เท่าของอัตราภาษีคือ สิบ เท่าของ หนึ่งพันสองร้อย เท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทส่วนกรณีใช้วิธีการล่อซื้อนั้นโฆษกกรมสรรพสามิตชี้แจงว่าหากไม่ใช้วิธีดังกล่าวก็จะไม่สามารถเข้าถึงได้ อย่างไรก็ตามหากร้านค้ายืนยันว่าโดนเรียกเก็บเงินให้นำหลักฐานมาแจ้งรวมถึงภาพกล้องวงจรปิดทางกรมจะจัดตั้งคณะทำงานขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงต่อไป